สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์กศน.ตำบลดีเด่น เป็นผลิตภัณฑ์ของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกศน.ตำบลแม่อิง หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรวิชาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมแม่อิงชิโบริสีธรรมชาติ วันนี้ขอ แนะนำให้ท่านรู้จักคุณเอกรินทร์ รัฐศักดิ์สิริวิทยากร ขออนุญาตให้คุณพี่เบียร์ขอเรียกพี่เบียร์นะคะ ว่าพี่เบียร์ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอเป็นสินค้าดีเด่นของกศน.ตำบลแม่อิงประจำปี 2566 นี้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรมีความเป็นมาอย่างไงขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณครูแอม จากการที่เป็นวิทยากร ฝึกวิชาชีพในชุมชนนะครับและทำงานร่วมกับกศน.ตำบลแม่อิงมายาวนานกว่า 3 ปีนะครับก็มีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรนะครับการทำผ้ามัดย้อมชิโบริสีธรรมชาติในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีนักเรียนนะครับที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมารับการฝึกอาชีพกับพวกเราแล้วก็จะมีเศษวัสดุเหลือใช้นะครับซึ่งเราก็ น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติโดยให้ นักเรียนทุกคนนะครับที่แปรรูปผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องเก็บรวบรวมเศษผ้าเศษด้ายต่างๆเนี่ยเพื่อนำคืนมาที่กลุ่มนะครับแล้วก็จะได้มาพัฒนาเป็นคอลเลคชันกระเป๋ารุ่นนี้ก็คือกระเป๋า Circular Economy หรือถ้าภาษาไทยก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งเป็นแนวโน้มของโลกในการอนุรักษ์พลังงานนะครับใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าตรงตามศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติครับคุณครู
ค่ะกระเป๋าในคอลเลกชันนี้ก็คือทำมาจากเศษผ้าทั้งหมดเศษวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดที่เราทำกระเป๋าหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วเรานำมาทำกระเป๋าในคอลเลกชันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในคอลเลคชันนี้ สำหรับตัว
มีอะไรบ้างคะ
เทคนิคนะครับจะเรียกว่านำเศษผ้ามาต่อเป็น
ค่ะ
patchwork ก่อนนะครับจะเอาเศษผ้าเนี่ยมาตัดให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการหลังจากนั้นก็เย็บประกอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งไปยังกลุ่มที่ตัดเย็บแล้วก็แปรรูปกระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติก็คือเหลือใช้จากกระบวนการผลิตผ้ามัดย้อมชิโบริของเรานะครับมาต่อด้วยเทคนิค patchwork ใส่หูไม้ไผ่ธรรมชาตินะครับ
ไม้ไผ่นี้เป็นไม้ไผ่ธรรมชาติ
ไม้ไผ่ธรรมชาติครับผมก็เป็นผลงานของนักเรียนของพวกเรานะครับที่เอามาทำเศษหนังที่เหลือเนี่ยก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็นำภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาล้านนามาสานเป็นปลาครับผมแล้วก็มาเป็นวัสดุตกแต่งเป็นพวงกุญแจครับคุณครู
ค่ะ ค่ะ เศษหนังนี้ก็เป็นเศษหนังที่จากการทำผลิตภัณฑ์อื่น
ใช่ครับก็จะเป็นเหลือมันจะมีเศษที่เหลือตัดนะครับแต่เราจะไม่ให้ทิ้งวัสดุของกลุ่มเนี่ยจะไม่ทิ้งเลยเราจะเก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อจะนำมารีไซเคิลนะครับแล้วก็มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์อย่างคอลเลคชันนี้
ค่ะ
Circular Economy ก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียนครับผม
ค่ะ อยากจะขออนุญาตให้พี่เบียร์นำเสนอว่าสีแต่ละสีนี่คือสีธรรมชาติย้อมมาจากสีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับคุณครูก็คือสีอันดับแรกนะครับสีเหลืองสีเหลืองนี่ได้มาจากดอกดาวเรืองนะครับซึ่งเป็นดอกไม้ที่ปลูกอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะครับใช้ในพิธีกรรมใช้ในชีวิตประจำวันพอเหลือเนี่ยเราก็นำมาตากแห้งแล้วก็นำมาสกัดเป็นสีย้อมนวัตกรรมทั้งหมดได้จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ถัดมานะครับสีอมม่วงๆแบบนี้นะครับม่วงเข้มแบบนี้จากแก่นไม้ฝางครับคุณครูใช่เพื่อในวิถีชุมชนเนี่ยทางล้านนาเราใช้ดองเป็นยาดองนะครับบำรุงกำลังบำรุงเลือดบำรุงโลหิตแล้วก็ส่งจำหน่ายทางภาคกลางผลิตเป็นน้ำยาอุทัยทิพย์นะครับเราก็นำมาสกัดเป็นสีย้อมผ้าสีน้ำตาลถัดมาจากใบอะโวคาโดครับที่อื่นทั่วโลกจะใช้เปลือกหรือว่าใช้เยื่อหุ้มเมล็ดอะโวคาโดในการย้อมแต่ที่แม่อิงชิโบริของเราใช้ใบนะครับถัดมาสีเทานะครับอันนี้นะครับสีออกดำเทาเนี่ยจากเปลือกยูคาลิปตัสครับคุณครูและสีม่วงที่เห็นสดใสสว่างแบบนี้มาจากครั่งครับผมเป็นแมลงเศรษฐกิจที่เลี้ยงอยู่ในชุมชนของเรานะครับเป็นอาชีพเสริมของสมาชิกของนักเรียนในชุมชนพอถึงฤดูกาลก็จะเก็บมาแล้วก็นำมาสกัดเป็นสีย้อมธรรมชาติอันนี้จะเป็นใบอะโวคาโดแต่ว่าเป็นวิธีการหมักก็จะมีเหลือบสีเขียวๆด้วยครับคุณครูครับ
แกนฟางค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนะคะผลงานของเราก็คือมาจากธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ถ้าสมมุติว่า มีผู้สนใจผลิตภัณฑ์เรามีช่องทางการจำหน่ายอย่างอื่นไหมคะ
ทั้งกลุ่มปัจจุบันนี้มีช่องทางการจำหน่ายผ่าน
ค่ะ
Facebook นะครับเว็บไซต์แล้วก็ร้านค้าออนไลน์ก็คือ
Facebook ค่ะ
Shopee นะครับสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมผลิตภัณฑ์ของเราได้ครับ
โดย search คำว่า
แม่อิงชิโบริเลยครับผม
ค่ะถ้า search คำว่าแม่อิงชิโบริก็จะขึ้นเลยค่ะ
แม่อิงชิโบริก็จะขึ้นเลยใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็ ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมราคาจับต้องได้นะครับจากการร่วมงานในหลายๆเวทีนะครับที่เราไปได้รับเชิญไปออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างใบนี้คอลเลคชันที่พัฒนาแล้วจำหน่ายอยู่ที่ 1,750 บาทครับผมเป็นผลงานตัดเย็บด้วยมือทั้งหมดนะครับผม handmade เลยครับผมก็จะให้เป็นอาชีพของชุมชนหลังจากที่ได้รับการอบรมวิชาชีพกับกศน.ตำบลแม่อิงไปแล้วก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดเป็นงานของกลุ่มได้นะครับสร้างงานสร้างรายได้กระจายความสุขในชุมชนครับผม
ค่ะ handmade ค่ะ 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 เห็นรางวัลมากมายมีอะไรมั่งคะที่เราได้รางวัลอะไรมามั่งจากการที่เราเป็นแม่อิงชิโบริค่ะ
ครับผมจากการทำงานร่วมกันกับกศน.ตำบลแม่อิงมาโดยตลอดนะครับเราได้รับการยอมรับจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตัวอย่างผลงานบางส่วนนะครับที่ได้รับรางวัลก็จะมีกระทรวงพลังงานนะครับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบเกี่ยวกับการ
ค่ะ
ลดใช้พลังงานนะครับในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมมีโครงการเกษียณมีดีนะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีโครงการกลุ่มผลิตภาพดีเด่นของ พระจอมเกล้าพระนครเหนือ มีรางวัล บริหารโครงการเชิงพื้นที่ดีเด่นระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็มีตัวแหล่งเรียนรู้ดีเด่นของชาตินะครับของสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทยแล้วก็มี รางวัลปราชญ์สัมมาชีพต้นแบบอำเภอภูกามยาวนะครับ และที่อีกตัวหนึ่งที่ล่าสุดเลยก็คือนวัตกรชุมชนดีเด่นประจำปี 2565 แต่อันที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือการได้เป็นฐานเรียนรู้นะครับของกศน.
ค่ะ
คุณครูได้ กรุณาแนะนำให้ทางผู้ชมได้ทราบนะครับ
ค่ะ เราให้แม่อิงชิโบรินะคะเป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาในชื่อฐานว่าอะไรนะคะ
ฐานเรียนรู้ศาสตร์การทำผ้ามัดย้อมชิโบริสีธรรมชาติครับ
ค่ะซึ่งก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของกศน.อำเภอภูกามยาวนะคะในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเราจะได้นำนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจได้มาเรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมแม่อิงชิโบริต่อไปค่ะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะทางคุณพี่เดียแล้วก็ทางกลุ่มแม่อิงชิโบริเป็นอย่างมากนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะเดี๋ยวเรานำชมผลิตภัณฑ์อื่นๆของแม่อิงชิโบริกันนะคะเชิญค่ะ
ครับเชิญเลยครับ